โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม เป็นโรงเรียนพระราชทานขนาดกลาง ตั้งอยู่ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ประจำอำเภอประจันตคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบห้า คน นักเรียนทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ คน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ใฝ่ใจรับผิดชอบ รู้รอบความพอเพียง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามดาว ดังนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม ได้จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทางโรงเรียนเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม จึงได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมครูเพื่อระดมความคิดร่วมกัน ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการดำเนินการหลายวิธี เช่น บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น โรงเรียนรักษาศีลห้า โรงเรียนพระโพธิสัตว์น้อย กิจกรรมประชาธิปไตย กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเขตรับผิดชอบทำความสะอาด กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสอนธรรมะในสถานศึกษา และโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน เป็นต้น โดยมีการกำหนดกิจกรรมต่างๆ ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อกำหนดวิธีการดำเนินการสู่การปฏิบัติ มีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานกับสถานศึกษาภายในเขตคุณภาพประจันตคามหนึ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมีการวัดประเมินผล เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น และทางโรงเรียนได้เผยแพร่ผลงานด้านคุณธรรมจริยธรรม ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์ของทางโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สองดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้คะแนน ไอ ที เอ หนึ่งร้อย คะแนน ผ่านระดับดีเยี่ยม และรางวัลโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีผลงานระดับดีเยี่ยม ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีผลงานระดับดีเยี่ยม ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ มีผลงานระดับดีมาก และด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี มีผลงานระดับดีมาก ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการด้านคุณธรรม จริยธรรม มีรูปแบบการบริหารที่ชัดเจน โดยใช้กระบวนการ ห้าจี โมเดล ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยเริ่มจากการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อกับปัญหา โดยยึดผลประโยชน์ของโรงเรียนเป็นหลัก ใช้วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรักและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ใช้หลักธรรมาภิบาลมาบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลครูดีศรีประจันตคาม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลผู้บริหารต้นแบบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลผลงาน นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีมาก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโล่รางวัลผู้บริหารผู้สนับสนุนส่งเสริมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้รับผลคะแนนระดับดีเยี่ยมอันดับหนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบเกณฑ์การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยครูแกนนำของโรงเรียนได้นำความรู้จากการอบรมมาขยายผลให้แก่คุณครู ซึ่งคุณครูได้จัดการเรียนการสอนเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ผ่านการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนและผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีวินัย ใฝ่ใจรับผิดชอบ รู้รอบความพอเพียง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ผ่านการทำโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมทั้งหมด สิบเก้า โครงงาน มีการสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในเขตคุณภาพประจันตคามหนึ่ง มีการวัดผลประเมินจากสภาพจริง เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนา ตลอดจนทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี จนชุมชนให้การยอมรับและได้รางวัลมากมาย เช่น รางวัลครูดีศรีประจันตคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ คน รางวัลครูต้นแบบของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด จำนวน หนึ่ง คน รางวัลครูต้นแบบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง จำนวน สี่ คน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปด คน และนางสาวรพีพันธ์ อรุณเนตร ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา จากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนและกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น และจากการสะท้อนความคิดร่วมกันในการแก้ปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรม และการดำเนินชีวิต โดยนำมาจัดทำเป็นโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยการกำหนดพฤติกรรมเชิงบวก นำสู่การปฏิบัติ มีการติดตามวัดผลประเมินผล ให้กำลังใจในการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับคุณธรรมของสถานศึกษา โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาร่วมดูแลในการแก้ปัญหา มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และสร้างเครือข่ายการนำเสนอในเขตคุณภาพประจันตคามหนึ่ง ซึ่งมีด้วยกัน แปด โรงเรียน จากการจัดทำโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน ทำให้นักเรียนได้วางแผนการทำงานร่วมกัน กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และนำสู่การปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง และมีความซื่อสัตย์ ตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกชั้นเรียน ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนผู้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า รางวัลสุดยอดนักฝาก จากธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาประจันตคาม รางวัลนักเรียนผู้เข้าร่วมโครงการพระโพธิสัตว์น้อย และโครงการยุวศาสตร์สมาธิ เป็นต้น โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม มุ่งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียน มีวินัย ใฝ่ใจรับผิดชอบ รู้รอบความพอเพียง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติในอนาคต